สวัสดีปีใหม่ค่ะชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภปีใหม่แล้วพร้อมหรือยังเอ่ยกับการเริ่มต้นใหม่หรือว่าการเข้าสู่บททดสอบใหม่ในชีวิตนะคะถ้ายังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะคะวันนี้หวานมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำนะคะนั่นก็คือเบอร์มงคลเฉพาะคุณจาก dtac ที่คัดสรรจากอาจารย์ช้างหรือว่าหมอช้างของเรานั่นเองค่ะ เบอร์มงคลพิเศษเฉพาะคุณนี้นะคะก็จะเหมือนเป็นตัวช่วยเป็นการเสริมดวงเป็นกองหนุนที่จะช่วยให้เรามีความมั่นใจพร้อมที่จะสู้เพื่อเป้าหมายที่สดใสของเราได้มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักคู่ครองการงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเงินความมั่นคงในชีวิตแล้วก็โชคลาภก็ได้นะจ๊ะซึ่งความพิเศษของเบอร์พิเศษเฉพาะคุณจาก dtac นี้นะคะเขาจะเป็นการคำนวณ3ศาสตร์เข้าด้วยกันนั่นก็คือ1วันเกิดนะคะ2ก็คือคู่เลขมงคลและ3ก็คือผลรวมดีซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะจะเป็นข้อมูลเฉพาะของเราเบอร์มงคลนี้นะคะก็เลยจะพิเศษเฉพาะเราแล้วก็ดวงของเราด้วยเช่นกันนะคะ และประสบการณ์โดยตรงของหวานนะคะหวานได้มีการใช้เบอร์มงคลจาก dtac ที่มีความหมายดีๆแล้วก็ผลรวมที่ดีในตอนนั้นหวานตั้งเป้าในเรื่องของการงานเป็นหลักก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นตัวเลขของหวานความหมายของหวานที่อยากได้ก็คือเน้นในเรื่องของการงานเป็นหลักซึ่งหลังจากที่ได้ลองใช้มาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี คือใดๆก็แล้วแต่น่ะหวานจะบอกว่ามันเหมือนเรากำลังจะต้องว่ายน้ำข้ามฟากเนาะ แล้วถ้าเราว่ายไปด้วยตัวของเราเองเราก็จะมีความรู้สึกแบบหวาดหวั่นและไม่มั่นใจแต่ว่าการมีเบอร์มงคลพิเศษหรือว่าการมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้นเข้ามาช่วยเสริมเราก็จะเหมือนเรามีชูชีพติดตัวนะคะการว่ายน้ำของเราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเราจะไม่จมง่ายๆแน่นอนนะคะไม่ว่าเส้นทางมันจะยากลำบากแค่ไหนก็แล้วแต่มันอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ และวิธีการที่จะได้เบอร์มงคลพิเศษเฉพาะคุณจาก dtac ที่คัดสรรจากอาจารย์ช้างมาครอบครองนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะมี2วิธีด้วยกันวิธีแรกก็คือการเข้าไปที่เว็บไซต์ของ dtac นะคะ พอเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของ dtac ก็จะเจอกับหน้านี้นะคะก็จะเห็นอาจารย์ช้างอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็เบอร์มงคลเฉพาะคุณนะคะแล้วก็คลิกตรงนี้นะคะเลือกเบอร์เลย แล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะค้นหาเบอร์มงคลเฉพาะคุณนะคะ พอเข้ามาถึงหน้านี้นะคะเขาก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นก็คือวันเดือนปีเกิดของเรานั่นเองนะคะ ก็สามารถกรอกได้เลยนะแล้วก็ตรงนี้นะคะเขาก็จะถามเราว่าเราต้องการเสริมมงคลในด้านใดเนาะก็จะมีทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะถ้าต้องการทั้ง3ด้านก็คลิกทั้ง3ด้านเลยนะคะ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะเขาจะถามว่าตั้งเป้าหมายความสำเร็จในชีวิตหนึ่งอย่างของเราคืออะไรก็ติ๊กถูกไปก่อนนะคะ พอติ๊กถูกเสร็จแล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกเป้าหมายของเราอันแรกก็จะเป็นการเลื่อนตำแหน่งผู้ใหญ่อุปถัมภ์การเจรจาต่อรองลาภก้อนโตก็คือทั้งในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะคะสำหรับคนมีคู่ก็อันนี้ได้เลยนะคะความรักดีรักกันชื่นมื่นนะคะก็เลือกได้เลยแต่ว่าสำหรับเรานะคะคนโสดก็ต้องเลือกอันนี้ค่ะมีคู่ครองแล้วก็สละโสดนะคะปีนี้ไม่พลาดแน่นอนเนาะเลือกไปเลยแล้วก็ค้นหาเบอร์นะคะ และนี่ก็คือเลขที่เขาปรากฏขึ้นมานะคะ ค้นเจออยู่ประมาณ 20,000 กว่าเบอร์นะคะ เป็นเบอร์มงคลแนะนำโดยอาจารย์ช้างนะคะอยู่ตรงนี้เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้นะคะ เขาจะมีให้เรากรอกด้วยนะว่าเลขที่เราชอบคืออะไร แล้วก็เลขที่เราไม่ชอบคืออะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้มีอะไรที่ต้องการที่จะกรองเพิ่มเติมก็ไม่ต้องคลิกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะมี 499 699 แล้วก็ 899 นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ของ dtac นะคะ และวิธีที่ 2 ที่ง่ายกว่าวิธีแรกอีกนะก็คือไปที่ช็อปของ dtac ทุกสาขาทั่วประเทศไทยได้เลยนะคะ ที่นั่นก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการ train จากอาจารย์ช้างคอยให้คำแนะนำอยู่นะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะสามารถมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้รับเบอร์มงคลพิเศษเฉพาะคุณแน่นอนเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ของ dtac นะคะ หรือว่าเข้าไปติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช็อปของ dtac ทุกสาขาทั่วประเทศไทยได้เลยนะจ๊ะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ ช่วงวันที่ที่บอกเป็นการแบ่งแบบตะวันตกนะ เพราะฉะนั้นจะแตกต่างจากของไทยนะคะลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็ดูได้เช่นเดียวกัน คลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาพวกคุณในช่วงปี 2564 นี้นะคะ จะมีในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันได้เลยเนาะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้ไพ่พลังงานหลักของการงานเป็นไพ่ The World นะคะ The World เป็นไพ่ Major Arcana ใบสุดท้ายบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเดินทางมาถึงจุดจุดนึงที่จะต้องมีการหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไป บางท่านอาจจะมีการจบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่เริ่มสิ่งใหม่ๆเริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิตก็เป็นไปได้นะ ถ้าในช่วงที่ผ่านมาเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วรู้สึกว่ามันเต็มที่แล้วนะคะวันมองว่าชีวิตของคุณน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางที่ดีขึ้นนะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ แต่ว่าถ้าในช่วงที่ผ่านมามันยังไม่เต็มที่ในช่วงปีนี้ก็อาจจะต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับมันไว้นะคะชาวราศีพฤษภ ทีนี้ในพลังงานภาพรวมมีไพ่9ถ้วยกับไพ่8ไม้เท้าไพ่ดีนะคะเป็นไพ่ดีทั้ง3ใบเลยวันมองว่าในเรื่องการงานของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภหลายท่านในช่วงปี 64 นี้น่าจะมีการขยับเขยื้อนไปทิศทางที่ดีมีไพ่9ถ้วยเข้ามานะคะหลายท่านจะเหมือนคนที่มีกองหนุนมากขึ้นคือเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้กองหนุนหรอกเราก็โอเคด้วยตัวของเราแล้วล่ะแต่ว่า เราก็จะมี back ที่คอยสนับสนุนคอย support เรานะคะก็จะเป็นอีกกำลังหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะก้าวไปสู่เส้นชัยของเราได้ง่ายมากขึ้นเราอาจจะไม่ต้องการแต่ว่าเขาพร้อมที่จะให้นะคะบอลขอหนึ่งใบให้ The World ก่อนดีกว่าว่า The World คืออะไรนะคะ ขอหนึ่งใบให้ The World ค่ะ The World คืออะไรเอ่ยเพราะว่าพื้นฐานของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภหลายๆท่านจะเหมือนคนที่ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวนะแล้วเราก็เป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างขี้เกรงใจนะคะไม่ค่อยอยากได้รับความช่วยเหลือจากใครเราไม่ค่อยอยากให้ใครมาเดือดร้อนเพราะเราอะไรแบบนี้แต่ว่า ในช่วงปี 64 นี้คุณจะมีคนเขาคอย support แล้วก็คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ แต่ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The World มองว่าคุณเองก็จะเหมือนคนที่ยังมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงหรือว่ายังไม่ค่อยอยากจะไปวุ่นวายวอแวร์กับใครอยู่นะคะชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ ขอหนึ่งใบให้ The World ค่ะ The World คืออะไรเอ่ย บางท่านอาจจะมีการติดต่อประสานงานหรือว่าทำการค้าขายกับชาวต่างชาติหรือคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะในช่วงปีนี้ก็จะทำให้ทุกอย่างมันมีการขยับขึ้นในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะคะไพ่แปดไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการขยับเขยื้อนบางท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีเกณฑ์ที่จะได้ ขยับขยายด้วยนะคะในช่วงปีนี้เนาะ หนึ่งดาบ มีไพ่หนึ่งดาบเข้ามาเป็นไพ่ที่ดีนะคะบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยแต่ว่า สถานการณ์หลายอย่างมันอาจจะมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The World น่ะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่ามันต้องมาถึงจุดอิ่มตัวของมันก่อนซึ่งจุดอิ่มตัวของแต่ละคนของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภแต่ละคนน่ะมันไม่เท่ากัน บางท่านอาจจะจุดอิ่มตัวถึงในช่วงนี้เดือนนี้ก็อาจจะเกิดเร็วสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราเร็วมีการเปลี่ยนแปลงเร็วแต่บางท่านอาจจะเกิดช้าเพราะว่าตามพื้นดวงชะตาของเรามันยังเดินทางมาไม่ถึงอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ในช่วงปีนี้ผมมองว่าการงานของพวกคุณโอเคนะคะแฮปปี้อยู่นะชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภมีไพ่หนึ่งดาวเข้ามาเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าการที่เราจริงจังกับการทำอะไรก็แล้วแต่เราจะได้รับคนที่ดีกลับมานะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่สองดาวยังมีความลังเลสองจิตสองใจหรือเปล่าเอ่ย บางท่านอาจจะมีภาระหนี้สินที่มันสืบเนื่องมาจากในช่วงปีก่อนๆก็เป็นไปได้นะเลยทำให้เรามีความระแวงและล้าหลังไม่มั่นใจอะไรบางอย่างในช่วงปีนี้นะคะไพ่พลังงานภาพรวมเป็นไพ่6ถ้วยกับไพ่9ไม้เท้า มีไพ่9ไม้เท้าเข้ามาอาจจะมีภาระรายจ่ายอะไรเข้ามาที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกไม่ปลอดภัยตลอดเวลาก็เป็นไปได้มันเหมือนเป็นค่าใช้จ่ายจุกๆจิกๆที่เรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่เราจะต้องจ่ายอะไรแบบนี้นึกออกใช่ไหมเหมือนภาระของเราก็เยอะพออยู่แล้วแต่ว่าพอเราจะไม่จ่ายเราก็รู้สึกเหมือนมีความตะขิดตะขวงมีความไม่แน่ใจว่าถ้าฉันไม่จ่ายจริงๆแล้วมันจะโอเคหรือเปล่าอะไรแบบนี้นึกออกใช่ไหมเอ่ย ขอหนึ่งใบให้สองดาบกับสองขอหนึ่งใบให้เก้าไม้เท้ากับเก้าไม้เท้าคืออะไรเอ่ย เพราะอย่างที่บอกนะคะว่าพื้นฐานของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภจะเป็นคนค่อนข้างใจดีแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็จะเหมือนคนที่มีความประหยัดมัธยัสถ์ของเราด้วยก็คือถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเราก็จะมีความแข็งขืนของเราอยู่ในนั้นเหมือนกันถ้าจะต้องลงทุนกับใครหรือว่าลงทุนกับอะไรแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้อะไรกลับมาเราก็จะเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเราจะทำยังไงดีอะไรแบบนี้นะคะ มันเหมือนมีภาวะต่อสู้กันภายในใจของคุณนึกออกใช่ไหมThe Devil โอ้ ไพ่ใต้สำรับขึ้น The Hierophant นะคะไพ่ประจำตัวของคุณ อย่างที่บอกนะคะว่าหลายท่านจะเจอกับภาวะที่ยากลำบาก บางท่านอาจจะมีพันธะภาระหนี้สินที่สืบเนื่องมันมาตั้งแต่ในช่วงอดีตก่อนหน้านั้น อาจจะเป็นภาระหนี้สินที่เกิดจากตัวคุณหรืออาจจะเกิดจากคนที่อยู่รอบตัวคุณและคุณต้องมารับผิดชอบร่วมกันก็เป็นไปได้เลยทำให้เรารู้สึกถึงความยากลำบากไม่อยากจะจ่ายแต่ก็ต้องจ่ายแต่ว่าไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่สองดาวนะคะกว่าจะจ่ายก็คงจะคิดหนักแล้วก็ปวดหัวมากอยู่เหมือนกันนะคะชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ ในเรื่องของการเงินปีนี้ยังไม่ได้โดดเด่นมากนักนะคะ มันจะโดดเด่นในเรื่องของภาวะที่เราจะ รู้สึกอึดอัดกับปัญหาหลายอย่างที่เราไม่รู้ว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงมากกว่านะคะในช่วงปีนี้เนาะ ทีนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The Magician บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะคะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือคนอื่น เป็นคุณหมอ เป็นมัคคุเทศก์เป็นเลขานุการ เป็นธนาคารก็ได้นะคะ เป็นคนที่เก่งมากๆ มีไพ่ The Magician เข้าเป็นพลังงานหลักเลย บางท่านในช่วงปีนี้มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เราเองก็อาจจะ รู้สึกได้ถึงความยากลำบากอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะ มันเหมือนไพ่พลังงานภาพรวมเป็นไพ่ The Fool กับไพ่สามเหรียญนะคะ ไพ่ The Fool ไพ่ที่บ่งบอกถึงการกระโดดออกมา จากอะไรบางอย่างที่เราเคยอึดอัดแล้วไปเสี่ยงตายเอาดาบหน้านึกออกใช่ไหมซึ่งการเสี่ยงตายของเราก็มีเกณฑ์ที่เราจะได้เริ่มต้นใหม่ บางท่านอาจจะตัดใจก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่ยากลำบาก เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่ด้วยเช่นกันนะคะ มีไพ่ The Magician เข้ามา แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าหรือว่าเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่นะแต่ไพ่ The Magician เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะ ต้องพยายามใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์เหล่านั้นนะคะ ทีนี้มีไพ่สามเหรียญเข้ามานะบางความสัมพันธ์อาจจะยังสานความสัมพันธ์กันแบบเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกัน เป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำหรืออาจจะเป็นคนที่ต้องทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้ คนโสดหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้พบได้เจอกับคนที่อยู่ใกล้ตัว แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้หรือว่าค่อยๆสานความสัมพันธ์กันไปก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าเป็นไพ่ The Fool น่ะยังไม่อยากให้คุณคาดหวังหรือว่ายึดติดกับมันมากจนเกินไป เพราะว่าหลายท่านอาจจะยังเจอกับภาวะความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้คมมิตรกัน ความสัมพันธ์ที่ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะเป็นยังไงจะไปทางไหนจนกว่าจะถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ แต่ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The Magician พยายามใช้สติของเรา ใช้สมาธิของเราให้ถูกต้องน่าจะดีกว่า เพราะว่าบางความสัมพันธ์ถ้าเราพยายามที่จะเร่งรีบมากจนเกินไป มันอาจจะไม่ดีอย่างที่คิดก็ได้นะคะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ ไพ่สรุปเป็นไพ่6ดาบนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการ move ออกมาจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณตัดสินใจก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่ยากลำบากของคุณ ที่คุณรู้สึกว่ามันไปไม่รอดแน่นอน มันไม่โอเคแล้ว มันไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้อีกแล้ววันมองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ไปพบไปเจอกับเส้นทางใหม่ที่ดีมากขึ้น ถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆมันอาจจะมีอุปสรรคบ้าง มีสถานการณ์ที่ยากลำบากบ้าง แต่ว่า เมื่อไปถึงจุดๆหนึ่งคุณจะได้พบได้เจอความสัมพันธ์ที่ดี หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัย คุณสามารถที่จะอยู่ได้ โดยไม่ต้องระมัดระวังหรือว่าหวาดระแวงแบบในช่วงที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่สำหรับบางท่านที่คบกันคอมมิตกัน แล้วในช่วงที่ผ่านมาเหมือนคนที่ตีกันกระจัดกระจาย หรือว่าสถานการณ์มันยากลำบากมากจนเกินไป พยายามประคับประคองเนาะ เพราะว่าเป็นไพ่6ดาบนะจริงๆแล้ว ถ้าพยายามประคับประคองจับมือกันไว้แน่นก็ไปกันได้รอด แต่ว่ามันน่าจะยังมีช่วงสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือความโคลงเคลงอยู่ แต่ว่าถ้าเรามีความมั่นใจที่จะไปด้วยกัน อย่าพยายามสั่นเรือให้มันโคลงเคลงมากไปกว่าเดิมนะคะ นั่งนิ่งๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันมองว่าสถานการณ์ที่ยากลำบากจะสามารถผ่านพ้นไปได้ ทีนี้ในเรื่องของการเงินหวานมองว่าอาจจะยังมีภาวะอึดอัดเกิดขึ้นอยู่นะคะ ซึ่งจริงๆไพ่6ดาบน่ะมันเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า มันสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ เพียงแต่ว่ากว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ เราอาจจะลากเลือดอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีอุปสรรคนู่นนี่นั่นเข้ามาเพื่อทดสอบ หัวจิตหัวใจของเราว่าเข้มแข็งมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเรื่องของการงานไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ อาจจะยังมีภาวะเครียดหรือว่า มีความละล้าลัง หรือบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนเรามีคู่แข่งเยอะต้องต่อสู้เยอะอะไรแบบนี้แต่ว่าคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ ถ้าคุณไม่พาตัวเองเข้าไปวุ่นวายอยู่ในวงโคจรนั้นนะคะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภแต่ว่าในเรื่องของการเงินกับความรักความสัมพันธ์หวานมองว่า คุณต้องพยายามใช้สติของคุณให้มาก โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน เพราะว่าการเงินของพวกคุณอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ จากคนที่อยู่รอบตัวคุณ จากคนที่คุณไม่สามารถจะปฏิเสธได้เลยอะไรแบบนี้เลยทำให้เราแบบมีความละล้าลังภาวะพวังจะเอายังไงดีอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันมองว่า สติของคุณน่าจะพาให้คุณเอาตัวรอดได้ เพียงแต่ว่าคุณอย่าให้สถานการณ์มันดำดิ่งมากไปกว่าเดิมเท่านั้นเองก็พอ คือเวลาที่มีอุปสรรคเข้ามามีปัญหาเข้ามาพยายามทำใจของเราให้นิ่ง เดี๋ยวสถานการณ์ที่เลวร้ายนั้นมันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภแล้วถ้าคุณต้องการตัวช่วยกองหนุนหรือว่าชูชีพสำหรับการว่ายน้ำข้ามฟากนี้ไปก็ติดต่อกันได้ที่เบอร์มงคลเฉพาะคุณจาก dtac ที่คัดสรรจากอาจารย์ช้างนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ของ dtac หรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ช็อปของ dtac ทุกสาขาทั่วประเทศไทยได้เลยเนาะโอเคค่ะชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนั้นนี่คือแนวโน้มการงานการเงินและความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงปี 2564 นี้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปนะอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะวันนี้ไปละบ๊ายบาย